เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่นะคะ วันนี้พาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทมาซื้อรองเท้า อ้าวแล้วคนนี้เป็นไรออมเล็ต ฮะ เป็นอะไร
แก้วแค่หยอกหยอก
แต่ไม่ได้หยอกนะ พูดจริง
จริงเหรอ
จริงดิ เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไรคะ มารักแต่พี่สาว แล้วน้องสาวไม่รักเหรอ
ขนาดหนูยังเป็นเด็กยังกับพี่สาวอีก
รู้ได้ไงว่ารักพี่สาว ทำถูกแล้วทำถูกแล้ว เก่งมาก เราเก่งมาก อึบก่อนอึบก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกัน
มาเผยหนู
เดี๋ยวค่อยเจอวันเสาร์ไงว่ามันมีของใครของออมเล็ตหรือของเฌอเบ็ทเซอร์ไพรส์ ไม่รู้ว่าของออมเล็ตหรือของเฌอเบ็ทไฟช็อตใช่ไหม
มาให้หนูมาให้เด็กที่หนู ยังไม่ทันได้ดูเลย
เออ ยังไม่ทันรู้เลยว่าใคร รู้ได้ไงอ่ะลูกฮะ ไม่ยังไม่ได้พูดเลย ไปเรื่องรองเท้าเร็ว ใช่มารักพี่ออมเล็ตคนเดียว อึบก่อนอึบก่อนอายเขา มาซื้อรองเท้าก่อน ไปซื้อรองเท้ากัน ทำดีๆทำดีๆอ้วน
ไม่รักหนู
ออมเล็ตทำอะไร เหมือนคนแอบกินของเลย อยู่โรงเรียนทำแบบนี้เหรอ <laughs> ทำไมทำแบบนี้อ่ะ ไหนดูนี้มันเป็นยังไงขอดู มันหล่นเนาะ ขอดูหน่อยได้ไหม ไม่แบ่งให้น้องกินเลยเหรอ อ๋อ มีช่องม่วง ช่องชมพูขอกินหน่อยได้ไหม
อุตส่าห์จะแบ่งให้พี่เม็ด
เอ้าอยู่ดีก็มาพูดตอนนี้
เม็ดเดียว เม็ดเดียวค่ะ
จะเอาให้พี่เม็ด
ให้น้องเฌอเบ็ทชิมก่อน
มาสีม่วง
อ่ะ อ้ำก่อน อ้ำ ให้เฌอเบ็ทชิมก่อน
มาโอเคไหม
ไม่กิน ไป ชิมยัง อร่อยไหม
เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวเหรอ เอาแบบมันเปรี้ยวเหรอลูก
เปรี้ยว
เอาเหรอ รู้ไหมออมเล็ตกินนานเท่าไหร่ แพงมากเลยนะ อ่ะ ครั้งหน้าไม่ซื้อให้นะ ไปซื้อรองเท้าเร็วลูก เอาแบบไหน เอาแบบนี้ เหมือนเดิม มันน่ารักดีลูก ไปเร็ว
อ่ะเปลี่ยนแจกบ้าง
ไม่เห็นสวยเลยลายเนี้ย สวยไหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนใส่ลายไหนกันคะ อันนี้เป็นของนี่ใคร น่าจะเป็น โฟอีฟ อันนี้เป็นคิตตี้ ออมเล็ต ออมเล็ต เป็นอะไรกัน
เราบอกให้นิดเดียว เราบอกว่าให้นิดเอานิดเดียวนะไม่เหลือให้นิดเดียว
เอานี้จะเอาอันนู้นเอาเท่านู้นจะเอาเท่านี้ ไม่ร้องแล้วนะเบื่อแล้ว มาดูรองเท้ากันดีกว่านะคะ เอาลายไหน เฌอเบ็ทเอาลายไหนคะ เอาลายไหน ดูเลยค่ะ นี่ออมเล็ต แม่อ้วนใส่ง่ายสุดแล้ว เนี่ย จริงเหรอ งั้นก็ให้เฌอเบ็ทคนเดียว เนี่ยออมเล็ตแบบเนี้ย
พี่เป็นมีแล้วแบบนี้
แบบนี้อ่ะ
พี่เป็นมีแล้ว
ออมเล็ต
แบบนี้พี่เป็นมีแล้ว
ช่วยสนใจแม่อูหน่อย
มีแล้วเดี๋ยว นักเรียนมีแต่ลูกภาระ
จะเอาแบบนี้
อันนี้มันยากมันทำแบบนี้ยาก
เออแม่อูก็ว่างั้นแหละ
เอาอันนี้ค่ะเอาอันนี้ ก็กดแค่เปิดเฉย
เออได้
โอ้ยจะเข้าน้ำก่อนนะ
ได้โอเค
โอ้
เอาแบบนี้เนาะนี่มีอีกลายหนึ่ง
เอาอันนี้เคยมีแล้ว
เคยมีแล้วเหรอ
อยากใส่หยิบแบบนี้เคยมี
แม่ว่าอย่างนี้มันโตกว่าไง
อันนี้น่ารักกว่า
เอาแบบนี้เหรอ
อันนี้เป็นหัวใจหนูชอบ
หัวใจสีดำนะ
ใช่หนูชอบสีดำไง
ชอบสีดำตั้งแต่เมื่อไหร่นี่คิตตี้นี่ เอาไหนอันนี้ดีกว่า
เอาวันนี้
เฌอเบ็ทลองนะลองแกะแล้วก็ใส่ นั่งลง นั่งลง
มันยังง่ายอยู่ แต่มันบอกจะเกะ
แกะก็ได้ไม่แกะก็ได้แล้วแต่เราสะดวก
ได้สักทีเลย
ต้องเอาใหญ่กว่านี้ลูก
เพราะว่ามันแน่นอะ
เออมันแน่น ลองใส่ ใส่ได้ไหม ติด กด เออ
ได้แล้ว
แค่นี้เองง่ายๆ
แบบนี้มันเข้าแบบนี้มันจะได้อยู่นะแต่มันจะแน่นไม่เอาดีกว่า
เออ แล้วแต่เฌอเบ็ทชอบ
หนูจะเอาอันที่มันเป็นแบบนี้
เอาแบบนี้เหรอ ได้หมดเลยแล้วแต่เฌอเบ็ทนี่ใส่ไปก่อน อันนี้ใส่ก่อนลูก เอานี่ใส่ก่อนเฌอเบ็ท
ขอลองกินหน่อย
นี่น้องอยากได้แบบนี้ ไหนขอดูไซส์ก่อน 3 3 3 3 3 3 4ออมเล็ตไซส์อะไร
เอาแบบรุ่นอื่นนะคะ 38กับ39 แม่ค่ะ
40ไปเลยไหม ไซส์อะไรคะ ไซส์อะไร39 40ไหม ไปวะไปเอา40ไหมลูก ไปลองไซส์40ก่อน สี่มา โดนพี่ค่ะแล้ว
หนูไปนั่ง
ไม่ต้องมานี่เฌอเบ็ท มานี่เชอไม่เอาลูก เฌอเบ็ท อ่ะเฌอเบ็ท อ่ะใส่ได้ไหม หนูจะใส่ได้ไหมแบบเนี้ย อ่ะ เดินหลวมไหม
หัวมือมะ
ออมเล็ตออมเล็ตใส่ถุงเท้าค่ะ
หัวไม่หมดจริง
มานี่มานี่มานี่เฌอเบ็ท
หัวมาก
เฌอเบ็ทต้องทำอย่างนี้ลูก เวลาเฌอเบ็ททำนะ เฌอเบ็ทต้องดึงตรงนี้มาให้สุด นี่ อ่ะ ลองใส่ หลวมไหมคะ
ผมอยู่
เอาเล็กกว่านี้หนึ่งค่ะ หนึ่ง มันเล็กไปเปล่าลูก ไซส์อะไรลูก
อันนี้ไซส์อะไร
อันนี้ไซส์อะไรนะคะ น้องคนโต38 38แหละลูก ที่บ้านใส่ไซส์อะไร
38
38ก็พอแล้วลูก39มันจะใหญ่ โอเคค่ะ มาเฌอเบ็ทให้พี่เขาเร็วจ่ายตังค์ จ้ะได้จ้ะ ได้จ้ะ เฌอเบ็ท เดี๋ยวไปหัดใส่ที่บ้านนะ
หนูหัดเป็นแล้วฮะเอวดูค่ะ
แต่มันจะช้าหน่อย เล็ดออมเล็ตไปจ่ายตังค์แล้วลูก แล้วพี่เขารอ เร็วเดินตามพี่เขาไป ออมเล็ตนะ ออมเล็ตไปจ่ายตังค์ โอเคเราก็ได้รองเท้าเรียบร้อยแล้วปิดคลิปให้หน่อยค่ะเฌอเบ็ท
กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง เฌอเบ็ทฟันนี่นะคะ แล้วเจอกันตอนไหนนะคะ
บ๊ายบาย